ใครที่มองหารถสเปคแบบนี้เอาไว้ใช้งานนะครับ ผมว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ พูดถึงเรื่องความคุ้มค่ากับราคาก่อนคือราคาเนี่ยมันไม่ได้แรงนะครับแสนกว่าบาท แล้วจัดไฟแนนซ์เนี่ยใครเครดิตดีจัดเงินเหลือประมาณ ห้าหก หมื่นนะครับสบายๆแต่ถ้าเกิดใครอยากจะจัดแบบใน rate ราคาขายนะครับก็ส่งเดือนละแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองในระยะเวลา สี่ ปี สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำรถเก๋งนะครับค่างวดถูกๆหนึ่งคันนะครับอย่างคันตรงหน้านี้เลยนะครับเป็น มาสด้า สามนะครับในโฉมแฮชแบ็กหรือว่า ห้า ประตูนั่นเอง คันนี้เป็นตัวท็อปซันรูฟด้วยนะครับปี ศูนย์แปด เรียกว่าเป็นตัวที่หายากพอสมควรแล้วก็มีราคาค่อนข้างสูงนะสมัยก่อนนะครับแพงมากๆนะครับแต่ปัจจุบันนะครับเป็นมือสองราคาโอ้โหอย่างได้นะครับแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ได้สเปคแบบซันรูฟตัวท็อปแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับแบบนี้ คือดูดีจัดๆเลยนะฮะแล้วก็คันนี้คันตรงหน้านะครับ ดูค่อนข้างพร้อมนะครับอย่างภายนอกเนี่ยดูดีจัดๆเลย นะครับยางสวยนะครับแม็กเดิมโรงงาน ยังดูดีอยู่เลยนะครับ กันชนหน้านะครับกระจังหน้าโอ้โหทุกอย่าง เรียกว่าดูพร้อมมากๆนะฮะคันนี้ สวยจัดๆเลยนะครับ ดูดีทีเดียวนะครับสำหรับสเปคประมาณนี้เนาะ นะครับสวยมากๆนะครับราคาขายอ่ะเดี๋ยวบอกเลยแล้วกันสำหรับคันนี้ราคาเจ้าของตั้งไว้แค่แสนห้าหมื่นกับอีกห้าพันนะครับอันนี้คือเป็นราคาที่เปิดมานะครับแต่จากที่ผมพูดคุยกับทางเจ้าของเนี่ยถ้าใครสนใจนะครับสามารถที่จะ รับส่วนลดได้นะครับจากทางช่องตำรารถเพิ่มเติมไปอีกนะครับประมาณนึงละกันนะครับก็ถือว่าถูกลงกว่าราคาที่เจ้าของตั้งไว้อีกนะครับอย่างต่ำๆน่าจะมีหมื่นหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องไฟแนนซ์นะครับคันนี้เนี่ยต้องเรียนอย่างนี้เลยนะครับว่าถ้าใครนะครับเครดิตดีนะครับคันนี้เนี่ยจัดเหลือแบบเหลือเยอะมากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับราคาขายตอนนี้ราคาขายเนี่ยตีไปประมาณสักแสนห้านะครับกลมๆก่อนเนาะแสนห้าไฟแนนซ์จัดสองแสนหนึ่งนะสำหรับใครที่เครดิตดีนะคันนี้นะครับเรียกว่าจัดแบบโอ้โหท่วมท้นถล่มทลายเลยนะครับแต่ถ้าเกิดจัดพอดีราคาขายเนี่ยค่างวดอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทแต่ส่งแค่สี่ปีนะย้ำ สี่พัน กว่าบาทส่งแค่สี่ปีเป็นอะไรที่แบบโอ้โหผ่อนถูกมากดอกเบี้ยก็ถูกลงนะครับแล้วก็หมดเร็วขึ้นประมาณนั้นอ่ะว่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าคันนี้เนี่ยมันพร้อมใช้ขนาดไหนเริ่มจากภายนอกก่อนเลยนะครับ ฝากระโปรงก็ดูบางๆนะครับกระจังหน้าดูสวยเหมือนมีการเก็บทำสีนะครับคันนี้นะครับเหมือนมีทำสีมาใหม่เนี่ยประมาณนี้ดูสวยอยู่นะครับไฟโอเคแก้มโอเคได้บางนะครับ ประตูบางนะครับ บางอยู่นะครับ แก้มหลังบางอย่างนี้เลยนะครับ โอเคนะกระจกฟิล์มต่างๆดูดีกันชนหลังดูพร้อมนะครับอย่างนี้เลย อืมใช้ได้ บางนะครับ โอเคอยู่นะครับรอบตัวรถเนี่ยดูแล้วเนี่ย มีความบางๆอยู่นะครับ คิดว่านะครับถ้า คันนี้เคยเก็บทำเคยเคลมมาก็ไม่น่าจะหนักอะไรนะครับก็ตามอายุการใช้งานเนาะเพราะว่าคันนี้ปีศูนย์แปดภายนอกโดยรวมนะครับจากที่ผมดูเนี่ยผมมองว่า รถน่าจะมีการทำสีมาใหม่หรือว่าสาดหรืออาบอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับดีกว่าปล่อยให้มันซีดเนาะประมาณนั้น ส่วนทางด้านซันรูฟนะครับเดี๋ยวผมต้องลองเปิด ดูอีกทีนึงนะครับว่าใช้งานได้ไหมถ้าใช้งานไม่ได้นี่คือแย่เลยเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นจุดขายของ มาสด้า สาม ในโฉมนี้นะครับถ้าใช้ไม่ได้นี่คือจบแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาเช็คดูอีกทีหนึ่งส่วนทางด้านภายในนะครับคันนี้เป็นเบาะหนังนะครับคอนโซลหนังเบาะหนังแอร์แบ็กคู่นะครับ แผงประตูโอเคอยู่นะครับประมาณนี้ เกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะครับมี Tiptronic ให้คอนโซลกลางลักษณะนี้ เจ้าของแจ้งว่าไมล์คันนี้แสนไปปลายนะไม่ถึงสองแสนนะครับก็ต้องมาเช็คดูอีกทีนึง นะครับเบาะเหมือนมีการทำใหม่หรือเปล่ามันดูใหม่แปลกๆก็โอเคครับทางด้านหน้าดูสวยนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึง ทางด้านหลังนะครับ อือหือ ก็ไม่ขี้เหร่นะ อ๋อนี่ครับถ้าด้านหลังมันจะเป็นเบาะเดิมแบบนี้นะครับเนี่ย นะครับมันก็จะแตกลายงานนิดหน่อยนะครับแต่ไม่ฉีกไม่ขาดนะ ดูพร้อมนะครับเนี่ย เจ้าของแจ้งว่าจอดนานมากนะครับไม่ค่อยได้ขับนะครับเพราะว่าตอนที่ สตาร์ทออกมาเนี่ยเจ้าของบอกว่ายังต้องพงแบตมาเลยนะครับ <laughs> ประมาณนั้นรถคือจอดนิ่งจัดๆนะเห็นเจ้าของแจ้งอย่างนั้นนะ โอเคครับดูดีอยู่นะครับสำหรับภายในก็ตามสภาพนะอาจจะไม่ได้ล้างอาจจะเปื้อนบ้างอะไรบ้างแต่ก็ ไม่ขาดนะครับก็ถือว่าดูพร้อมนะครับดูสวยอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับตามนี้นะสำหรับภายในด้านนี้เดี๋ยวไปดูด้านนู้นกันครับทางด้านนี้นะครับ ตะเข็บประตูโอเคสวยนะครับ แผงประตูโอเคครับดูดี อืมนี่ครับเหมือนรอยมีเก็บทำสีมานะแต่ดูแล้วเนี่ยมัน มันก็ไม่น่าจะมีชนหนักอะไรนะครับนี่ครับมันจะมีรอยสะเก็ด สีนะครับเปื้อนๆมาประมาณนี้ นะครับก็ตามนี้นะครับ โอเคอยู่นะครับจากที่ดูนะครับทางด้านนี้ล่ะ เออประตูปิดเปิดง่ายอย่างนี้มันไม่น่าจะไปชนอะไรหนักมานะครับผมว่านะครับ นี่ฮะ ประมาณนี้ นะครับตะเข็บประตูก็ไม่ขี้เหร่นะครับแผงประตูโอเคดูดี นะครับทางด้านนี้ก็ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเดานะครับว่าน่าจะมีสะกิดมาบ้างแหละครับเพราะว่าการที่จะทำสีนะครับมันต้องโดนอะไรมาบ้างนะแต่มันบางนะมันไม่ได้หนานะครับเนี่ย ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้พอสมควรนะภายในภายนอกคันนี้นะครับมาดูแม็กยางนิดนึงนะครับแม็กนี่เป็นแม็กเดิมโรงงานอย่างนี้เลยนะครับยางนี่คือยางใหม่นะเจ้าของเพิ่งแกะซีลออกแล้วเอามาใส่ได้ยังไม่ถึง อาทิตย์นึงเลยนะฮะเห็นแจ้งอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเป็นยางปีสิบเก้านะยางปีเก่าแต่เพิ่งแกะใส่ใหม่นะเพิ่งลงดินเลยนะครับประมาณนี้ สี่เส้นครบๆอย่างนี้เลยครับเนี่ย mark ยางยังอยู่อยู่เลยเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับ ก็น่าจะจริงนะตามที่เจ้าของแจ้งนะครับเพราะว่ายางใหม่มากนะครับเนี่ย สี่เส้นครบๆอย่างนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยแต่ยางเป็นปี สองพันสิบเก้า นะเดือนแปดนะครับจากที่ผมดูไปแล้วนะเช็คไปแล้วนะครับยาง สองพันสิบเก้า เดือนแปด แต่ว่าเพิ่งแกะซีลยางออกนะครับแล้วยางก็เพิ่งลงดินนะครับสดๆร้อนๆนะครับยังไม่ถึงอาทิตย์เลย นะครับดูสวยนะครับพร้อมๆอย่างนี้เลยสี่เส้นครบๆก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มอ้อผมลืมบอกไปแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งข้อดีของคันนี้เนี่ยเจ้าของแจ้งผมมาว่าเพิ่ง maintenance นะครับเกี่ยวกับระบบช่วงล่างใหม่หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกยางปีกนกโช้คอัพสี่ต้นบูทต่างๆนะครับมีการเก็บทำใหม่หมดแล้วนะครับก็ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าต้องไปลองขับดูก่อนนะครับว่าเจ้าของเซ็ตมาจริงไหมนะครับสำหรับตรงนี้เนาะเดี๋ยวมาลองทดสอบซันรูฟกันนิดนึงนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะสำหรับคันนี้โอ้โห ซันรูฟก็ใช้งานได้ปกตินะครับถ้าใช้งานไม่ได้เนี่ยผมมองว่ามันจะไม่เกิดความคุ้มค่าใดๆนะเพราะว่าสเปคเนี่ยนะครับถ้าเราเอาไปทำเองนะครับคือเก็บทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกรอก ตัวเลื่อนต่างๆนะครับมันค่อนข้างแพงนะครับแต่อันนี้คือใช้งานได้ปกติเสียงเครื่องเดินเรียบนิ่มมากๆนะครับโอ้โหดูสิฮะ แล้วก็ซุ้มซอกด้านในนะครับไม่ขี้เหร่นะครับก็มีคราบเปื้อนบ้างเป็นธรรมดาเห็นเจ้าของแจ้งไม่ได้ล้างทำความสะอาดใดๆนะครับแต่ว่าจากที่ดูด้วยตาเปล่านะครับคือพร้อมมากๆนะครับปลั๊กต่างๆแต่เสียดายนะไม่มีฝาครอบนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปเช็คกับเจ้าของให้นะครับว่าเขาถอดเก็บไว้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเป็นธรรมดาครับมันต้องมีการถอด maintenance แต่ก็ดีครับอย่างเงี้ยโล่งๆมองออกนะครับเนี่ย ฝาเฝอดูดีอยู่นะครับ หล่อเย็นยังเขียวอยู่เลยนะครับโอ้โหใช้ได้ครับ ดูแล้วค่อนข้างพร้อมครับคันนี้ไม่มีไอไม่มีละอองใดๆนะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับในระดับหนึ่ง นะครับก็เดี๋ยวไปลองขับนะครับตรวจสอบกำลังเครื่องยนต์กันอีกทีนึงนะครับแล้วก็ระบบเบรกช่วงล่างยางโช้คเกียร์ต่างๆนะครับว่าพร้อมขนาดไหนครับดูแล้วค่อนข้างน่าจะจริงนะครับตามที่เจ้าของเขาแจ้งไว้นะครับว่ารถเขาเนี่ยเพิ่งมีการ maintenance นะครับระบบช่วงล่างมาใหม่เรียกว่าทั้งหมดเลยหรือเกือบจะทุกจุดเลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นยางใหม่ นะครับโช้คต่างๆทุกอย่างนะครับมีการ set up ใหม่หมดเปลี่ยนใหม่หมดนะครับก็ค่อนข้างจริงนะฮะเนื่องจาก ช่วงล่างดีมากๆนะครับคือผมมองว่าใกล้เคียงรถ เออเขาเรียกใกล้เคียงรถโรงงานมากๆเลยทีเดียวนะครับพวงมาลัยค่อนข้างตึงนะครับปล่อยมือขับนี่คือสบายมากนะครับผมเรียกก็คมนะครับคือโช้คก็โอเคได้โช้คใหม่นะจากที่ดูๆนะครับยางก็ใหม่ด้วยนะครับขับค่อนข้างนุ่มนะครับแล้วก็ยึดเกาะดีนะครับก็ผ่านไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องระบบช่วงล่างก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเหมือนได้รถใหม่หนึ่งคันนะครับประมาณนั้นถือว่าขับสนุกส่วนกำลังเครื่องยนต์นะครับก็ตามความคาดหมายนะครับด้วยความเป็นเครื่อง สองพัน นะครับก็อัตราเร่งกำลังเครื่องยนต์ค่อนข้างดีนะครับสนุกมากๆอัตราเร่งนี่คือแบบจังหวะกดแซงนี่สบายมากนะครับขอสรุปอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหารถสเปคแบบนี้เอาไว้ใช้งานนะครับผมว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับพูดถึงเรื่องความคุ้มค่ากับราคาก่อนคือราคาเนี่ยมันไม่ได้แรงนะครับแสนกว่าบาทแล้วจัดไฟแนนซ์เนี่ยใครเครดิตดีจัดเงินเหลือประมาณ ห้าหก หมื่นนะครับสบายๆแต่ถ้าเกิดใครอยากจะ จัดแบบในเรทราคาขายนะครับก็ส่งเดือนละแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองในระยะเวลา สี่ ปี คือส่งหมดเร็วมากนะครับแล้วก็ราคาไม่ได้สูงนะต่องวดนะ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับมองว่าคุ้มนะครับส่วนตัวมองว่าคุ้มแล้วก็อีกอย่างหนึ่งรถคันนี้มันถ้าไม่นับตำหนิที่เขาเคยมีสกงสกิดอะไรมานะครับผมว่าเป็นรถที่เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆช่วงล่างคือเขาบิวอัพมาใหม่ทุกอย่างนะครับระบบตัวรถทั้งคันนะครับเจ้าของดูแลดีมากๆนะครับถือว่าคุ้มนะครับถ้าใครจะซื้อไปใช้งานนะครับบนราคาเท่านี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับคลิปนี้นะครับ มาสด้า สาม ในโฉมแฮชแบ็กตัวท็อปนะครับมีซันรูฟก็ราคาไม่แรงนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อพูดคุยได้นะครับกับทางช่องตำรารถเนาะโอเคครับคลิปนี้ยังไงก็ต้องลาไปก่อนเอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ